สวัสดีเจ้า อีตุ๊ยขายยา วันนี้นะเจ้า เฮาจะมาปาไปกิ๋นส้มตำปูปลาร้ามะม่วงสุกเจ้า แล้วก็มีทะเลลวกนะแม่เนาะ มีปลาหมึกอย่างนี้
โอ้ย เจ้า ปลาหมึก เด็ก เด็ก
บ่ฮู้เหมือนกั๋นเจ้า คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ ใผฮู้
นี่ แล้วก็ปลาหมึกอะหยังนะ
กุ้งลวกเจ้า เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เฮาไปกิ๋นกั๋นเลยเจ้า เทไปเลยนะ ราดแล้วนะ ไป เจ้า
มะม่วงสุกนะ
โอ้ย
ลำแต๊ๆ ลำแต๊ๆ เขามีของลวกกับ ปลาหมึกนี่ นี่ปลาหมึก ลองโป ว่าอย่างนี้ก็ว่าก็บ่ถือ
ขอใจมือเลยเจ้า
ปลาหมึก
มะม่วงก็ลำเยอะเลย
ม่วงมันออกความเปรี้ยวๆ อยู่
นุ่ม ขนมจีน รู้ว่าของกิ๋นนักนี่ เฮาใจ๊เงินนักนะเจ้า บ่ได้นักเลย เพราะว่าของกิ๋นตี้บ้านนอกมันจะบ่ค่อยแปง
กิ๋นปลาหมึกเลย
เหมือนมะม่วงโล 20 บาท กำไม่ใหญ่ กำไม่ใหญ่เลย ปลาหมึกแผ่นได้ป่ะ
กรอบ เหนียวๆ กรอบ
เดี๋ยวเราจะกินส้มตำนะจ๊ะ กุ้ง
มันเกิดอะ
มันกรอบ
ปลาหมึกอ่ะ
ปลาหมึกยังไม่ขาย
ปลาหมึกนะคะ
ร้อนเนาะ ไม่ร้อน ร้อน มันกรอบ เผ็ด อันหลังไว้ข้างๆ
น้ำตาไหลเลยค่ะ ไม่อยากกินเผ็ดมาก สูตรจืด ค่ะ กับหมูเต้นอร่อย กินไก่ก่อนเจ้า
วันนี้เฮากะปอแค่นี้นะเจ้า เพราะว่าฮู้สึกว่ากั๊ดต๊องขนาด แล้วก็กิ๋นลดเหลือเนี่ย ประมาณเนี่ยเจ้า เหลือค่อนข้างจะบ่เยอะเต้าใดเจ้า จาก ถ้าชอบคลิปนี้นะเจ้า อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตาม Bearfamily ครอบครัวหมีด้วยนะเจ้า ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีเจ้า
กี้เคี้ยวกึบไปหนึ่งตัวนี้ ลองมา
กี้บ่ได้ลวกมันตวย
เออ มันกลับไปอีกเลย ติ๊ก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  ไม่หัน อ้าว เนี่ย หัวมันบานๆ ไปละ ไปหมดละ